หาแนวเอ้ยโดนครับผม โดนบ้วงครับผม โดนบ้วง กับบ่ถือกถือกบ้วงครับโอ้ยตัวงามเลยพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องมาเบิ่งไม้นี่ ก่อนสิไปไม้ที่เฮาว่าท่านถอด ไม้เก่าเฮาล่ะ เบิ่งห้อยขวัดครับผม มันมาขวัดกินกับปู บ่ครับ หลายมือแล้วนะนี่ บ่เห็นห้อยเลย น่าจะขวดหลายมือแล้ว หาหม่องใส่บ่ได้ บ่มีห้อย มีห้อยใหม่ๆเลย โอ้ย หายากนะครับไม้ดักหนู แดดก็คือมาฮ้อนแต่ละมื้อนี้ มีห้อยแลนมัน หนูบ่หลาย มันมีคลอง จะว่าแลนไปจังได้ บ่เห็นห้อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่ไม้เก้าพุ่นล่ะครับ หมองเฮามันมานพุ่นล่ะ ไม้นี่พามาเบิ่งซื่อๆ ฮ้อนเลย กลับมาใส่ไม้นี่ที่เก่าแล้วครับผม เรียกกันดีเร็วๆกัน จะได้ไปหาเห็ดแนวอื่นแล้วล่ะพี่น้อง งานที่ถึง ช่วงสุดท้ายดีแล้วครับ การดักหนูนี่ หาหม่องดักยากแล้ว ใช้คู่กันเลย ไปหาเมืองหมายอีกว่าหันก็บ่มีครับ บ่มีหม่องดัก หลังนี้มันก็ถมกับดักผม ขุดหูถมกับดักเลยพี่น้อง เอาออก ใส่หม่องไม้ เขาเก้าเนี่ย ง่ายมอง พี่น้องว่าคือใส่หลายแต่ แต่มันกินไปโหลดครับเขาเขาเบิด บอกได้แค่นี้แหละ เขาเบิด <sighs> เมื่อย หลังนี้ก็มีห้อยกินเลย หรือใส่ไปอีกหลังนี้ พุ่นละครับมื้ออื่นเช้าพุ่นละ เจอกันครับผม แปดเก้าหลังครับอยู่นี่ใส่ซะอยู่นี่แหละพี่น้อง ซ้ำหมองเก้านี่แหละใส่มันอยู่ตะนี่แหละ หมองดักมีแค่นี้ ขอบคุณหลายๆครับเอาไปเดี๋ยวมื้อเช้าเจอกัน มื้อเช้า แต่งหมองใส่ก่อน ห้อยมากินอยู่เลยนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เจอกันยามเช้าๆมือฝนตกหนักครับผม บรรยากาศยามเช้าๆฝนตกบักยางแห้งพี่น้อง โอ้ เปียกน้ำห้องเลยจ้ะนี่น้อยๆบ่หลาย <coughs> กับดักเรา <laughs> บ่คือหรอกพี่น้องฝนตก ท่วมหูหนูหมดละ กูออกอีกว่านี่ห้อยมันขวัดอยู่ครับ ห้อยมีหนูอยู่ ใส่กับบ่ได้ออกมา ใส่กับดัก เปียกหมด ธรรมดาล่ะครับ ช่วงท้ายสุดท้าย การดักหนูแล้ว ยังมีอยู่หอย หอยยังมี ร่องรอยยังมีอยู่ แห้งๆอีกจักหน่อยก็สิมาดักอีกคือเก่าล่ะครับ บ่เข่าพี่น้อง บ่เข่ามาเลย ปล่อยให้มันกินเดียว เดี๋ยวเนี้ยใส่กลับมา เหี้ยห้อยขวดอ่ะ ห้อยขวดออกจากหู นี่ห้อยหนูยังมีอีกอยู่ ให้ออกมากินเข่าอยู่ เจ็บ คือบ่เนาะพี่น้องฝนมันแห้งโพด ก็คือกับว่าเป็นหยังหรอก หาร่างอื่น หาแนวเอ้ยโดนครับผม โดนบ้วงครับผม โดนบ้วง กับบ่ถือกถือกบ้วงครับโอ้ยตัวงามเลยพี่น้อง บ้วงหลังเดียว บ้วงหลังเดียวครับโดน โดนจ้ะโดนจ้ะเดี๋ยวขอเจ็บก่อนพี่น้องครับ มันเต้นอยู่ ไม่มีคำว่าพลาดครับไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้ครับกุรุ กุรุ เอาเด้อนะนี่ละพ่อ โอ้ยน้ำน้ำท่วมเลยแกนี่ เมื่อครับน้ำท่วมนะครับผม เขาเกิด ทำวานเขาไว้ ผมเอาก้างคว้าฝรั่งเหล็กมันอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยเมืองพี่น้องเมืองเมืองหลังนี่ห้อยออกมาครับ เห็นว่าครับห้อยมันขวดออกมาเนี่ย ไม่ไหม้เลยเนี่ย กรูที่เก่าแล้วครับผม ว่าต้องห่วงครับเราเลี้ยงดักหนูนี่ ผู้ชายคนนี้ ไม่รู้จักคำว่าพลาดครับ เมื่อปีเหรอพี่น้อง ใส่มาเมื่อปีปีนี้ บ่พลาดจักเทีย เดี๋ยวถ้ามันแห้งเดี๋ยวมาใส่อีกอยู่ครับ เอามันจน บ่เหลือเลยล่ะ ไม้นี่ เมื่อครับผม มาพี่น้อง ไว้มันเขามากินนี่ ย่านฝนตกอีก กลับไปเขาขีทนิม แต่ซ้ำนี่ก็เข่าคักแล้ว เฮ้ยหลังนั้นก็ค่อยเข่าไว้กินว่าสะกวางเข่า หนูยังมีอีกหลายอยู่เด้ อืม มันบดเมื่อไรเบียง บดลั่นเลย <coughs> สิลั่นได้ยังไงเนาะ เออ นั่นคัก นี่จะขี้ดิน นะห้อยมากินเขา เดี๋ยวไปหาดักหมายใหม่ก่อนเพื่อนพี่น้องให้มากินข้าว บ่ถือ ดีนะ บ่วงเหลืออยู่หลังหนึ่ง คือบ่วงเสือครับ ขนาดบ่วงมีหลังเดียว คนสิหมานละ บ่วงเก็บไปบ่เหมือนผมเลยเอามา ผมได้ปักไว้หมู่บ้านนะ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเมืองผลงานกันครับ หมดลายจักหน่อยขออภัย นี่ครับผม นี่แหละครับผลงานเท่ามือนี้ ฝนตกย่างแห้งเลยพี่น้องครับ เมืองขี้ดินเมืองอรด เมืองครับผม ผม ผมบอกกลับเหล็กหนีบคอมันบ่ตายมัน ก็ยังไม่พลาดมันกลับเฮา นี่นะครับผมกลับ ประมาณสิบหลัง ใส่ไว้เป็นมือที่สองต่อกัน ว่านนี่ก็ได้ หนูขาต่ำนะครับตัวหนึ่งหันไม้นี่ นี่ก็ได้หนูพุกเนี่ยเหลือแตะรุ่นนี่แหละพี่น้องผมว่าหนูอยู่นี่ เพราะว่าบักใหญ่เขาได้ไปสี่หาตัวแล้ว <laughs> บักใหญ่มัน เหลือหลายอยู่ เดี๋ยวอยู่ผมมาว่าต่ำกว่าสามสี่ตัวเดี๋ยวค่อยมาใส่มันอีกครับ เดี๋ยวขวางเพื่อนก็ เห็นผมย้ำเลยกับบอกให้ผมมาใส่ตลอดได้ไหมนี่ เพิ่นว่าใส่ออกกันเหมือนแหน่ มันก็หูเนาะเขาก็ใส่ดูมันก็บ่ได้ทุกตัวดอกพี่น้องครับ เรื่องดับบ่ดับแท้ล่ะครับผม มีอยู่ตลอดละหนูแพร่พันธุ์เร็ว ใส่จากใดก็บ่หมดนะครับ มีพี่น้องหลายท่านมาระวังมันสูญพันธุ์ ชาวนานี่เขามิแต่อยากให้มันสูญพันธุ์เลยพี่น้อง มันทำลายเขามันทำลายเขาของมันกัดของหนูนี่บ่ค่อยมีประโยชน์เลยครับ หาประโยชน์บ่ได้เลย หนูนานี่ เป็นโต เป็นศัตรูกับชาวนาโดยตรงเลยล่ะพี่น้องกัดเข่าเจาะกันแท้ อีกอย่างหนึ่งเป็นโรคฉี่หนูพร้อมอันตรายพร้อมเพราะฉะนั้น การกำจัดหนูนี่หน้านี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ชอบทำเลยอยู่พี่น้อง <laughs> ทางอื่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยมีแต่ว่าทางผมหลายบอกเลยครับว่าหลาย ถือว่าหลายเลยล่ะปีนี้ใส่กันแบบพุ่นละตั้งแต่ ก่อนปีใหม่อ่ะจนถึงเดือนพฤษภาคมคิดมั่งเอาโลดครับว่าผมดักโดนมาไหน คลิปบ่ต้องห่วงครับร้อยสองร้อยสองร้อยก็คลิปมีแท้มีแน่นอนครับคลิปช่องเอาเฉพาะคลิปดักหนูด้วยนี่ ต่อไปก็เดี๋ยวไปเน้นไปหาไส้เบ็ดแหละพี่น้องครับหนูก็เริ่ม ฝนมีฝนมาจังที่แหละเริ่มบ่แสบครับ บางหันนี่แรงๆนี่โอ้ยมันคักมันเนี่ยอันนี้ก็สิมันอยู่ดอกนี่ แต่ว่าก็สิเริ่มไปละครับเริ่มบ่มันละถึกฝนถึงยังเริ่มมี เอิ้นว่าขิวเนาะทางบ้านเฮา หนูบ่แสบหนูถึกฝน ก็สิได้พักแล้วล่ะครับพุ่นละสิไปได้อีกช่วงหนึ่งตอน พุ่นละเนาะ หลังเกี่ยวเข่าแล้วคือเก่าพุ่นละแต่ช่วงนี้ถ้ามีผู้ใดบอกไปดักก็สิไปดักให้เพิ่นเรื่อยๆพี่น้องก็สิได้เบิ่งคลิป เรื่อยๆคือเก่าละครับผม ไปขอบคุณหลายๆครับผมฝากไว้แล้วนะทั้งช่อง YouTube และก็ เฟสบุ๊ค แฟนเพจช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับเจอกันใหม่คลิปหน้า หนึ่งแต้มสวยๆผมไม่ค่อยนุ่มสลวยสวยเก๋ สงสัยใส่สบู่นกแก้วสาผมนี่ผมบ่นุ่มสลวยสวยเก๋เลยพี่น้อง ไปครับขอบคุณหลายๆครับผม แก้วหนึ่งแต้มตัวใหญ่อยู่เด้อนี่ว่าหน่อยเลยพี่น้องครับ มีบ่วงหลังเดียวยังถือกเนาะกลับถือกฝน